สวัสดีครับผมมิกกี้นะครับอ่าวันนี้ผมก็จะพามาชมตัว Hi-Lander สี่ประตูเกรด แซด พี นะครับตัวท็อปของเราท็อปเกียร์ธรรมดาของเรานะครับ ครับผมตัวนี้ก็จะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหกพัน นะครับ จะเป็นสีขาวมุกนะครับตัวนี้จะมีจำหน่ายอยู่สี่สีสีขาวสีบรอนซ์เงินสีดำแล้วก็สีเทาแลมโบนะครับอ่าสำหรับตัวท็อปเกียร์ธรรมดาตัวนี้มันจะมีพิเศษอะไรเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ เริ่มมาจากหน้ารถตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับจะมีไฟ daylight มาให้นะครับในตัวส่วนนี้กระจังหน้าจะเป็นแบบสองชั้นนะครับจะเป็นสีเทาใส่กับสีโครเมียม ครับผม ดูสวยงาม ครับตรงนี้จะแอบใส่ detail เป็นลาย Kevlar เข้ามาให้นะครับในตัวส่วนนี้ ครับ ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกจะเป็นแนวตั้งนะครับจะต่างจากตัวเตี้ยก็คือตัวเตี้ยมันจะเป็นแนวนอนเนาะจะเรียงกันอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้จะเป็นแนวตั้งไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวจะแยกออกมาจากโคมไฟหน้านะครับ ให้ดูชัดเจนมากขึ้นนะครับในส่วนนี้ อ่ามาตัวส่วนล้อ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับ ล้อขอบสิบแปดสี two-tone ตรงนี้จะเป็นปัดเงานะครับดูสวยงาม โลโก้อีซูซุแล้วก็มีวงสีแดงดูสวยงามนะครับจะรัดด้วยยาง Bridgestone ยาง Bridgestone สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับตัวนี้ ดูสวยเลยครับผมลงตัวครับตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Hi-Lander นะครับจะเป็นตัวพิมพ์นูน สีโครเมียม มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ อ่า ที่เปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับจะพร้อมกับตัวเปิดตัวนี้เพราะกุญแจมันจะเป็นแบบ push start นะครับลูกค้าไม่ต้องถือกุญแจมาเลยแค่พกไว้ในกระเป๋าแล้วก็มากดปุ่มตรงนี้เปิดเอาครับผม มีตัวชายไอ้บันไดข้างเป็นสีเงินนะครับดูสวยงาม กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น keyless กุญแจ smart key นะครับก็จะมีปุ่มล็อกปุ่มปลดล็อกอยู่นี่หรือว่าลูกค้าสามารถพกใส่กุญแจไอใส่กระเป๋าได้เลย ครับผม อ่าเวลาล็อกเนี่ยเราแค่ปิดประตูสนิทไอ้รถมันก็จะล็อกให้เลยนะครับในตัวนี้ ถ้าแต่ถ้าเวลาเปิดเราต้องกด อ่านี่ เดี๋ยวพาชมภายในครับ ครับผมสำหรับตัวส่วนภายในนี้หลักๆเลยที่เราจะได้เห็นนะครับ มันก็จะเป็นหนังทั้งคันเลยนะครับสำหรับตัวเบาะของตัว Isuzu จะเป็นหนัง เทคโนโลยีพิเศษนะครับ จะเป็นเบาะ Coolmax นะครับ จะมี Coolmax อยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็พวก แผงประตูอย่างนี้ก็จะหุ้มหนังมาให้นะครับ มีปุ่มพับกระจกอะไรอะไรอย่างเงี้ยมาให้ <laughs> แล้วก็ตัว นี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ดูสวยงาม พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับ ในตัวนี้ มี cruise control นะครับ แล้วก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้ จอขนาด เก้า นิ้วนะครับ พร้อม Apple CarPlay และ Android Android Auto ได้ นะครับ แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ ปรับอุณหภูมิเหมือนแอร์บ้านเลย แยก อิสระซ้ายขวาได้นะครับ แยกอุณหภูมิแอร์ได้ ใส่มาให้ค่อนข้างครบนะครับ ในตัวนี้ เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เลื่อนปรับได้แปดทิศทางเลยนะครับ เนี่ย ยกขึ้นเอาลงหรือว่ายกตรงเนี่ยหน้าขาของเรานะครับ แล้วก็ปรับเอนเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ โอเคพามาดูในผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังก็เป็นหนังนะครับ มีแอร์หลังมาให้นะครับ พร้อมจุดชาร์จ ยู เอส บี ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารนะครับ เบาะตอนหลังนี้ก็จะเหมือนเบาะตอนหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นสรีระได้ นะครับอ่าเดี๋ยวแอมแอมให้ดู <laughs> ไม่ได้เปิดออก โอเคเบาะตอนหลังนี้สามารถพับได้นะครับ สามารถพับพับข้างล่างขึ้นมาได้ แบบหกสิบสี่สิบ นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของให้ ด้านล่าง ลูกค้าสามารถเอาไปใส่รองเท้าหรือว่าใส่อะไรก็ได้ หรือว่าจะพับมาเพื่อจะเอาของใส่ก็ได้ แล้วเบาะพนักพิงก็สามารถพับลงมาได้ อ่า ตรงนี้มันจะติดติดหน่อย เดี๋ยวเราอาจจะเลื่อนขึ้นไป มีแม่แรงอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้มันจะพับลงมาได้สุดเลย ตัวนี้จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ จะเป็นวงแหวนสองวงอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ถ้ามองกลางคืนได้สวยมาก จะมีไฟเลี้ยวและไฟถอยมาให้ ครับผมอย่างที่บอกกันตัวนี้จะเป็นเกรด แซด พี นะครับ จะเป็นตัวท็อปเกียร์ธรรมดาโอ้ท็อปเกียร์ธรรมดาอ่า กันชนท้ายแบบ built-in เข้ามาให้กับตัวรถเลยนะครับ เนี่ยจะ built-in มากับตัวรถ จะทำให้หลัก aerodynamic dynamic ของเรา มันจะ ยังไงอะลมมันก็จะกดได้ดีนะครับ ในตัวส่วนนี้ แล้วก็จะดูสวยด้วย เป็นกันชนท้ายแบบ สอง step นะครับ สามารถเดินขึ้นได้สอง step ก้าวขึ้นแล้วก็เหยียบขึ้น ขึ้นได้เลย ขึ้นง่ายครับตัวนี้ มีกล้องหลังแบบ built-in นะครับ built-in กับตัวเปิดประตูเลย ดูสวยครับ ดูเรียบๆ แต่ก็ เวลาที่เรามองก็เห็นได้ชัดเจนได้เหมือนกัน ครับผม ให้ดูกระบะท้ายนะครับ ผมว่าสี่ประตูนี้ก็บรรจุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในตัวนี้บรรจุของค่อนข้างเยอะ จริงๆอะต่างกับแคปได้ไม่ถึงฟุตด้วยซ้ำอะความยาวของกระบะนะ แต่ว่าก็ได้นั่งคนได้นั่งสบายด้วย ครับผม ลึกแล้วก็กว้างนะครับบรรจุของได้เยอะ ตรงจุดยึดตรงนี้ก็ใส่เป็นเหล็กให้ ไม่ได้เป็นสลิงเหมือนแต่ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะแข็งแรงทนทานได้มากกว่า ครับผม โอเค ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Hi-Lander สี่ประตูตัว แซด พี นะครับ สี่ประตูยกสูง เกียร์รุ่นท็อปเกียร์ธรรมดาของเรานะครับ ออปชั่นค่อนข้างครบเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ นะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่โชว์รูมวารินชำราบนะครับ ตัวนี้ ครับผมหรือว่าจะเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจลิงก์ YouTube ลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนี้ถ้าใครเห็นก็เดี๋ยวเข้าไปดู แล้วก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อ่าถ้าลูกค้าดูจาก YouTube ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็จะแนะนำรุ่นรถได้ ทุกรุ่นเลยแล้วจะไล่ๆแนะนำให้ แต่ละเดือนแต่ละวันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆทำให้ โอเคครับ สวัสดีครับ